สวัสดีค่ะ วันนี้ครูพัชรกันย์ กลิ่นจันทน์จะมา สอนเรื่องการสร้างแบบตัดกางเกงนอนนะคะ การสร้างแบบตัดกางเกงนอน นะคะ ก็จะมีเริ่มก่อนที่เราจะมีการสร้างเราต้องวัดตัวก่อนนะคะ เราก็จะวัดรอบเอวนะคะ รอบสะโพก แล้วก็ความยาวเท่านั้นนะคะ โดยใช้สายวัดนะคะ เราจะมีสายวัดนะคะวัด เวลาวัดตัวเราจะไม่วัดเองนะคะ ต้องจับคู่กันวัดค่ะ เพราะว่าการวัดตัววัดเองนี้ไม่ได้ความยาวตามต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะ สัดส่วนของเราก็จะต้องให้เพื่อนเป็นคนวัดให้นะคะ ก็จะมีลากเส้นตั้งแต่1ถึง2นะคะ ลากเส้น1ถึง2นี่คือความยาวทั้งหมดนะคะ1ถึง2คือความยาวทั้งหมด เราก็วัดจากเอวลงไปนะคะ ว่าความยาวทั้งหมดของเราเท่าไหร่ สมมุติ 24 อย่างเงี้ยนะคะ 24 นิ้วนะคะ แล้วก็1ถึง2แล้วนะคะ ต่อไป1ถึง3 1ถึง3คือเป้าลึกค่ะ1ถึง3คือแนวเป้าลึกนะคะ แนวเป้าลึกวัดต่ำลงมาประมาณ 12ถึง13 นิ้ว นะคะ ถ้ามาตรฐานก็ 12 นิ้ว แต่ถ้าหากว่านักเรียน รูปร่างท้วมก็อาจจะเป็น 13 นิ้วนะคะ ลงมาแล้วก็จาก 3 มา 4 ก็คือรอบสะโพก นะคะ รอบสะโพกแล้วก็บวก 2 นิ้ว ทำไมต้องบวก 2 นิ้ว เพราะว่าเผื่อหลวมค่ะนะคะ บวก 2 นิ้วจาก 3 มา 4 นะคะ แล้วก็ลากเส้นจาก 4 ไปหา 5 แล้วก็ลากเส้นจาก 1 มาหา 5 นะคะ โดยใช้ไม้บรรทัดยาวนี่คืออุปกรณ์ของเรานะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ลากเส้น 2 นะคะ ลากเส้น 2 ถึง 8 อันนี้คือเป็นขอบขาค่ะ เส้นเป็นรอบเส้นปลายขานะคะ แล้วก็บวก 1 นิ้วนะคะ บวก 1 นิ้ว เมื่อเราลากเส้น 2 มา 8 แล้วเราก็ลากเส้นจาก 6 มาหา 8 นะคะ เป็นในส่วนของ ขากางเกงนะคะ แบบนี้ แล้วก็ทำเป้าลึกก็คือจาก 7 มาหา 6 นะคะ โดยทำเส้นโค้งแบบนี้นะคะ โดยทั่วไปตรงนี้เวลาครูตรวจสอบแพทเทิร์นโดยนักเรียนจะวัดสัดส่วนของนักเรียนนะคะ แล้วสร้างแล้วครูจะมีการสอบแพทเทิร์นว่านักเรียนได้วัด และก็สร้างแบบตรงตามที่นักเรียนวัดไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แบบตัดกางเกงนอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้แบบตัดกางเกงนอนตามต้องการนะคะ ทีนี้ครูจะมีใบงานนะครูจะมีใบงานอันนี้ให้นักเรียนนะเพื่อทำความเข้าใจเวลานักเรียนสร้างแบบอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะซื้อผ้า นะคะ ซื้อผ้ามานักเรียนซื้อผ้าประมาณ2เมตรครึ่งถึง3เมตรนะคะ เป็นผ้า คอตตอน นะคะ หรือผ้าฝ้ายก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการเย็บ นะคะ จะเย็บด้วยมือหรือจะเย็บด้วยจักรก็ได้นะคะ เราก็จะได้กางเกงนอนแบบนี้นะคะ สวยงามสามารถนำไปใช้ได้นะคะ หรือจะเย็บให้เป็นของขวัญวันเกิดของขวัญให้กับ ใครก็ได้นะคะ ที่อยู่ในครอบครัวเราคุณพ่อคุณแม่หรือใครก็ได้ โดยเราก็วัดไซส์มาแล้วเราก็สามารถเย็บได้นะคะ คิดว่านักเรียนคงจะได้ รับรู้เรื่องของการสร้างแบบตัดกางเกงนอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ายังไงวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ